ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดจะประทับใจพี่น้องครับเศรษฐีระดับร้อยล้านเศรษฐีใหญ่เมืองวานรนิวาสสกลนคร ตระกูลสิทธิวงศ์ตระกูลนี้นะครับ เป็นสสมาหลายสมัยครับพี่น้องครับ ผมขับรถกายหน้าเฮือนเพิ่นแต่ละครั้งผมก็แนมเข้าไปเฮือนหลังนี้ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนหลังใหญ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้อง มีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆนะครับกับอีหลาอุ๋งอิ๋งขนาดนะครับพี่น้องครับเพิ่นรวยมหาศาลขนาดนี้ ยังบอกว่าเป็นบุญของผมที่อุ๋งอิ๋ง ได้ขึ้นมาเหยียบเฮือนขึ้นมายามบ้านพี่น้องครับ สุดจะตื่นตันสุดจะดีใจกับสิ่งที่เราได้เห็นได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมานะครับพี่น้องบ้านหลังใหญ่หลังนี้ครับพี่น้องผมขับรถกายหลายเทื่อผมกลับบ้านแต่ละที่นะครับผมไปตลาดผมก็สิผ่านข้างๆบ้านเพิ่นจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะครับบ้านหลังนี้ผมแนมเข้าไปตลอดนะครับที่ผม ผ่านไปผมจะมองว่าบ้านไผเนาะผม ได้แต่แนมพี่น้องครับผมต้องบอกว่าผมได้แต่แนมแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะคนมีบุญมีบารมีครับพี่น้องครับ ได้มาพบมาพ้อกันนะครับไปตลาดไปหาซื้อกับข้าวกับปลามา ก็ยังได้ไปพบไปพ้ออีหลาและเชิญอีหลาอุ๋งอิ๋งมาบ้านพี่น้องครับเพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านก่อนเฮ็ดบุญขึ้นปีใหม่ปีหกเก้าพี่น้องครับเพิ่นได้เป็นเจ้าภาพใหญ่จ้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อนะครับ มาฉลองขึ้นบ้านใหม่หลังนี้พี่น้องครับมูลค่า กว่าร้อยล้านนะพี่น้อง บ่ธรรมดาครับแต่สิ่งที่ผมได้ยินสิ่งที่ผมได้ฟังจากปากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นบอกเป็นบุญของผมนี่แหละครับเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องครับ อยากให้ได้ยินคำนี้ไปนำกันพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยเป็นเกียรติที่สุด
ครับเมื่อกี้พา
เอาเอาเดินเดินไอเดินชมก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยไปซื้อกับข้าวครับเราไปพ้อคุณพ่อแล้วเราชวนมาบ้าน
เป็นเกียรติขนาดเอาอันนี้นี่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 ยังมาถ่ายครับ
ครับ เดี๋ยวขอกล้องถ่ายรูปคุณพ่อ
กับลูก
อยู่นี่บ่กล้องโทรศัพท์
ฮะ โอ้ของผมเนาะเอาเอา
<laughs> พ่อแล้วดีใจหลาย
ไปถ่าย
ครับ
ทีวีแต่เพื่อลูกเพิ่นไปเห็นในตลาดแล้ว
ป้า เนี่ยแม่หน่อย
ป๊าด
บ่ได้รดน้ำยากแล้ว
เพราะว่ามันมันยากคนแก่ดูแลเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลยเอาเทียมมันละ
งามอยู่เดะ
อันนี้หญ้าเทียม บ่ได้ตัดยากแล้ว
ไปยังชีอัน งามเลยมันกระเดา
ถ้าเบิดหลายล้าน
หวาย
นั่นเด้อันนี้เรือนพี่น้องแม่หน่อยเด้นะแต่ว่าเลาตายแล้ว
โอ้ติดกันอยู่บ่
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ เอาถ่ายให้ผมนะครับ
ครับ
โอ้ยคนดังที่สุดในประเทศไทยเออ
<laughs> คุณพ่อแล้วจะออนไลน์
คนวานอนเนี่ย น้ำไอ้น้ำสกุลยังเกาะ
เฒ่าอุดมค่ะ
เท่าอุดม
โอ้ยกับญาติกันนี่แหละ
ลูกหลานเท่าอุดม
เออ
เอา
พ่อ งบประมาณเบิดหลายปานใดพอสิบอกได้บ่ครับเฮ็ดเรือนหลังนี้
อะไรครับ
ร้อยล้านบ่พ่อ
อู้ยขึ้นเลย
เบิดเท่าใดครับ
ว่า อันนี้เป็นไม้สั่งนำเข้าจากมาเลเซียกับพม่า
ครับ
ไม้สักทอง
ครับ
แล้วผ้าผ้าผ้าสีนี่แพง
ครับ
แล้วก็ แล้วไม้นี่เจ็ดสิบปีขึ้นไป
ครับ
แต่เมืองไทยแค่สามสิบห้าก็เลยเอาข้างนอก
ครับ
ก็ไปแป๊ะพุ่นแหละครับ
เกือบร้อยล้าน
แต่แต่รวมทั้งทั้งที่ดินกันพุ่นแล้ว
ป๊าด ครับ ร้อยล้านแม่หน่อยครับ นั่นเห็นบ่
แต่ที่นี่ร้อยล้านแต่ไม่ได้กู้แม้แต่บาทเดียว
<laughs>
เดิมผมมีจักรยานห้างคันเดียว
อืม
เอาเอาของไปขายตามเนี่ย
ครับ
แต่แต่ตระกูลผม ปู่บุญก็รวยเป็นเศรษฐีเบอร์พี่พี่ชายคนนี้ก็เป็นเศรษฐีวานนท์
ครับ ครับ
แต่เพิ่นเสียแล้ว
ครับ
สุทธิวงศ์ตระกูลสุทธิวงศ์
ครับ ป๊าด เป็นบุญเราแล้วเนาะ
โบเรมผมนี่เลยเป็นเป็นบุญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิด
ผมนี่แหละเป็นบุญว่าซั้นเลาว่า
ฮะ
เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังสิ่งที่ท่านได้พูดได้คุยได้กล่าวออกมาแล้วเห็นแล้วปลื้มใจเห็นแล้วดีใจเนาะพี่น้องเออขนาดจะถ่ายรูปเพิ่นยังหลงลืมว่าเออต้องใช้กล้องเจ้าของถ่ายเพื่อจะได้รูปดีๆรูปสวยๆเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเพิ่นนั่นเองพี่น้องเพิ่นตื่นเต้นแรงครับขนาดเศรษฐีระดับร้อยล้านยังตื่นเต้นขนาดนี้ยังดีใจขนาดนี้พี่น้องครับ นับประสาอิหยังกับเราพี่น้องแค่อุ๋งอิ๋งนะครับได้ไปทำการแสดงอยู่บ้านผมมื้อนี้นะครับอยู่วานรนิวาสผมก็ดีใจตื่นเต้น กว่าเป็นเจ้าภาพอีกพี่น้องครับ มันรู้สึกประทับใจยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายคนรู้สึกแบบนั้นรู้สึกกับสิ่งที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้พี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับอยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆอยากนำเสนอแต่สิ่งดีๆนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ